ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
เจ้านายเจ้านาย เจ้านายโอเคไหมคะ
เจนนี่ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
เจ้านายอยู่โรงพยาบาลค่ะเจนนี่เห็นอาการเจ้านายไม่ค่อยดีก็เลยพามาโรงพยาบาลดีกว่านะคะ
พามาโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
เธอขับรถเป็นเหรอ
เจนนี่เสกมา
เสกมา
ใช่
แล้วพยาบาลเขาไม่ตื่นเต้นกันหมดเหรอ
ไม่ตื่นเต้นค่ะเจนนี่เสกเจ้านายมาอยู่หน้าห้องฉุกเฉินแล้วก็อยู่ในเตียงพยาบาลเรียบร้อยเลย พยาบาลเขาเห็นเขาก็พาเจ้านายเข้าห้องฉุกเฉินฉีดยาให้เจ้านายทำนู่นนี่นั่นเสร็จก็ไม่มีอะไรค่ะ
แล้วเขารู้ไหมว่าเธอเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะไม่มีใครเห็นเจนนี่ค่ะ
อ๋อ เขาไม่ถามหาญาติหาอะไรฉันบ้างเลยเหรอ
เขาก็ถามอะค่ะแต่ก็เขาก็รักษาไปตามอาการพอดีเจนนี่เอากระเป๋าตังค์เจ้านายมาด้วยค่ะเขาก็เลยรู้ว่าเจ้านายเป็นใครเห็นจากบัตรประชาชนนะคะ
ขอบคุณเธอนะที่ช่วยดูแลฉัน
ความจริงแล้วเป็นความผิดของเจนนี่เองมากกว่าค่ะ ที่เจ้านายต้องไปเอาตะเกียงมาแล้วเจ้านายก็ต้องมาป่วยแบบนี้ก็เป็นเพราะเจนนี่เองอะค่ะ เจนนี่ต่างหากต้องขอบคุณเจ้านายมากๆเลยถ้าไม่ได้เจ้านาย เจนนี่ก็อาจจะถูกขายไปให้คนอื่นแล้วก็ไม่รู้อะค่ะ
เธอชอบอยู่กับฉันมากกว่าเหรอ
เจนนี่แค่อยากมีเจ้านายดีๆนะคะแล้วเจ้านายก็เป็นคนที่ดีถ้าเกิด
หน้าตาดี
ค่ะ
ดีๆนี่หมายความว่ายังไงเหรอเจนนี่
ดีๆหมายถึงว่าไม่ไม่ได้ประหลาดอะค่ะนิสัยดีๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
เกิดเจนนี่ไปเจอเจ้านายที่แบบว่าเป็นคนชั่วเป็นโจรขโมยของนิสัยไม่ดีชอบระรานคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะเจนนี่ก็คงจะรู้สึกไม่ดีอะค่ะเจ้านาย
ฉันก็ดีใจนะที่เธอโอเคกับฉัน
ถ้ามีอะไรที่เจนนี่พอจะตอบแทนเจ้านายได้เจนนี่ก็ยินดีนะคะเจ้านายก็บอกเจนนี่ได้เลยนะคะ
จริงหรือเปล่า
เจนนี่เจนนี่หมายถึงอะไรที่พอจะทำได้อะค่ะก็จะทำให้ค่ะเจ้านาย
ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละ งั้น วันนี้ยังไงฉันก็เหนื่อยอยู่อ่ะฉันขอพักผ่อนก่อนละกัน
ค่ะ
พรุ่งนี้เก้าโมงมาเจอฉันที่บ้านได้ไหม
เก้าโมงมาเจอที่บ้านได้สิคะเจนนี่ยังไงเจนนี่ก็ต้องมาทุกครั้งที่เจ้านายเรียกอยู่แล้วค่ะ
แล้วขอมาชุดปกติได้ไหม
ก็นี่ไงคะชุดปกติเจนนี่เจ้านาย
นี่ปกติแล้วเหรอ
นี่ปกติค่ะเจนนี่เป็นแม่มดเจ้านาย
ฉันขอมาชุดคนปกติได้ไหม ชุดน่ารักน่ารักทันสมัยสมวัยเขาน่ะ
ชุดคน เจ้านายพูดเหมือนคนแก่เลยอะ ขนาดเจนนี่อายุตั้งร้อยแปดสิบปีนะเนี่ย
ฉันกลัวเธอไปจำภาพคนร้อยแปดสิบปีก่อนมาแล้วเธอแต่งชุดอะไรมาเที่ยวกับฉันอุ้ย เออฉันหมายถึงนั่นแหละทำธุระกันพรุ่งนี้เช้า
เก้าโมง
เก้าโมงชุด
เจนนี่ต้องทำตัวเป็นคนปกติเป็นมนุษย์ปกติ
นี่เธอเธอว่าถ้าเธอเป็นคนปกติเธอควรจะอายุเท่าไหร่เนี่ย
เจนนี่เหรอคะ สิบเก้ายี่สิบมาค่ะเจ้านาย
อ๋อห่าง
เพราะตอนนี้เจนนี่ร้อยแปดสิบปีก็น่าจะอายุประมาณสิบแปดสิบเก้าแต่บวกกับ ความเป็นแม่มดหน่อยก็น่าจะอยู่ประมาณเนี้ยค่ะเจ้านาย
งั้นเธอก็ไปลองหาดูนะว่าสิบเก้ายี่สิบเขาแต่งตัวกันยังไง สาวๆสมัยเนี้ยเวลาไปไหนกันจะได้ไม่รู้สึกแปลกๆนะวันนี้ฉันพักผ่อนก่อน <sighs> ตามสบายนะพรุ่งนี้เก้าโมงเจอกัน
เจ้านายจะนอนเลยเหรอคะ
จ้า
เราต้องแต่งตัวเหมือนเด็กสมัยนี้ งั้นเจนนี่ search ดูทีวี search ดูดาราแถวนี้ดีกว่าเจนนี่จะได้รู้ว่าเขาแต่งตัวกันยังไงกัน
อืมเจนนี่เมื่อไหร่จะมานะ
เจนนี่มาแล้วค่ะเจ้านาย
อืมมาแล้ว
ใช่ค่ะเจ้านายแล้วเจ้านายให้ทำอะไรต่อคะ
อย่างแรกเลย
ค่ะ
เธอเลิกใช้เวทมนต์เลยนะวันเนี้ยไม่ใช่มาโผล่แวบไปแวบมาอย่างนี้
ห้ามใช้เวทมนต์เด็ดขาด
ใช่เดินมาคนคนปกติ
ทำทุกอย่างเหมือนมนุษย์ปกติ
ถูกต้องแล้วอย่างที่สอง
ได้ค่ะ อย่างที่สอง
เธอเครื่องประดับเธอเนี่ยออกเลย มันยังดูเหมือนแม่มดนี่เธอไปดูเว็บไหนมาเนี่ย
ไอ้พวกนี้เหรอคะ ก็ เจนนี่ดูละครนะคะเห็นอะไรนะชื่อยาย่าชื่อมากกี้ชื่อคิมเบอร์รี่ชื่ออะไรไม่รู้ค่ะ
เขาใส่อย่างนี้ด้วยเหรอ
เขาใส่ชุดอย่างนี้เจ้านายเจนนี่ก็ก๊อปชุดเขามาแต่ว่าอันนี้มันเป็นของเจนนี่เจนนี่ไม่รู้ว่าต้องออกด้วยต้องออกด้วยเหรอคะ
อ๋อ เอาออกด้วย
ได้ค่ะ
เดี๋ยว ทรงผมด้วย เธอจะมัดอย่างนี้ทำไมเนี่ย
ก็เจนนี่เป็นแม่มดแม่มดแล้วมัดผมอย่างนี้อ่ะ
เธอดูคิมเบอร์รี่ยาย่าเขามัดอย่างนี้เหรอ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเจนนี่จะปล่อยผมแล้วก็เอาเครื่องประดับออก โอเคไหมคะ
ปล่อยผมเครื่องประดับออก
ค่ะ
ส่วนชุด น่ารักมาก งั้นเดี๋ยวเราเจอกันที่รถเลยดีกว่าเนาะ
โอเคได้ค่ะเจ้านาย
อืม เจอกันที่รถเลยนะจัดการให้เรียบร้อย
นี่มันห้างสรรพสินค้านี่คะเจ้านาย
ก็ห้างอะสิ
แล้วเรามาทำอะไรกันที่ห้างคะ
ฉันอยากดูหนังอะ
ดูหนัง
อืม หนังเรื่องใหม่ที่ฉันอยากดูกำลังเข้าพอดีเลย
แล้วทำไมให้เจนนี่มาด้วยอะคะ
ก็ฉันมาดูคนเดียวมันก็แปลกๆก็มาเป็นเพื่อนกันหน่อยไม่ได้เหรอ ไหนบอกว่าจะทำอะไรให้ก็ทำอะไรได้ก็จะทำให้ไง
อืมก็ก็ใช่ค่ะเจ้านายแค่แปลกๆเฉยๆอยู่ๆให้เจนนี่มาเป็นเพื่อนดูหนัง แล้วก็ให้เจนนี่แต่งตัวเป็นมนุษย์แปลกๆด้วย
ก็แต่งตัวอย่างนี้ก็น่ารักดีออก
ค่ะแล้วเราไปดูกันเลยไหมคะเจ้านายงั้น
ไปเลยเดี๋ยวฉันไปซื้อตั๋วก่อนโอเค
ความจริงดูหนังก็แปลกๆดีนะคะเจ้านายเจนนี่ไม่เคยดูหนังมาก่อนเลยอะค่ะ
แล้วชอบปะล่ะ
ก็ดีค่ะแรกๆก็เวียนหัวนะคะเจนนี่ไม่เคยแบบไปอยู่ในที่แคบๆที่คนเยอะๆแล้วก็มีภาพอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดแต่ พอสักพักหนึ่งเจนนี่ก็ปรับตัวได้นะคะก็สนุกดีเสียงตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เหมือนใช้เวทมนต์เลยอะเจ้า
หนังเดี๋ยวนี้มันก็ทันสมัยมันก็เหมือนมีเวทมนต์นั่นแหละ เธอได้ลองปรับตัวเป็นมนุษย์ดูมันก็น่าสนุกดีไม่ใช่เหรอ
ก็สนุกดีค่ะเจ้านายแต่ว่านี่ก็ดูหนังจบแล้วเรากลับบ้านกันเลยไหมคะ
อืมหิวข้าวไปกินข้าวเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ
กินข้าว อ๋อได้ค่ะ แต่ว่าเจนนี่กินได้ไม่เยอะนะคะเพราะว่ายายเคยบอกไว้ว่าแม่มดห้ามกินอาหารมนุษย์เยอะๆไม่อย่างนั้นเวทมนต์จะเสื่อม
กินอาหารมนุษย์บ้างก็ไม่เห็นเป็นไรมั้ง ถึงเวทมนต์จะเสื่อมตอนนี้เธอก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอย่าเพิ่งคิดมากเลยไปกินข้าวกันเถอะปะ
นี่เรากินข้าวเสร็จแล้วยังต้องมากินไอติมต่ออีกค่ะเจ้านาย
อืมใช่กินของหวานหน่อยกินข้าวก็ต้องกินหวานฉันขอกินฝั่งเธอหน่อยนะ
มันไม่เหมือนกันเหรอคะ
อืมอร่อย อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยนี่ฉันลองดูอันนี้อร่อย อันนี้อันนี้อันนี้อร่อยอร่อยจริง เร็วมันเริ่มจะละลายแล้วเร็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 ว อ่าอร่อยไหม อาหารมนุษย์ก็อร่อยเห็นไหม กินแล้วก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ย
แรกๆอาจจะไม่เป็นไรหรอกค่ะเดี๋ยวเอาไปเอามาเดี๋ยวเจนนี่จะกลายเป็นมนุษย์ซะเองเพราะเดี๋ยวจะไม่มีเวทมนต์แล้วสิคะ
แล้วเธอไม่อยากเป็นมนุษย์เหรอ
อืมเจนนี่ไม่เคยคิดเรื่องนี้อะค่ะไม่รู้เลยว่าทำไมต้องเป็นมนุษย์เราเป็นมนุษย์ทำไมก็เป็นแม่มดมีเวทมนต์ก็ดีอยู่แล้วนี่ค่ะ
ก็ฉันอยากอยู่กับเธอ
อะไรนะคะ
หมายถึงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันก็สนุกดีอืม เจนนี่
คะ
เธอบอกไม่ค่อยชอบกินอาหารมนุษย์ไง
ก็มันอร่อยค่ะเจ้านาย นานๆเจนนี่จะได้กินสักที
ฉันจะตัดภาพเธอกินไอติมให้น้องๆดู
เจ้านายคิดว่ามันแปลกๆไหมคะ
ไหนตรงไหนอ๋อไอติมเหรอ หรือว่า
แปลกตรงเจ้านายเนี่ยแหละค่ะ อยู่ๆก็บอกให้เจนนี่แต่งตัว
ก็อยากให้มาเดินด้วยกันจะได้ไม่ดูแปลกๆไง
แล้วก็พาเจนนี่ไปดูหนัง
อืม
กินข้าวเสร็จแล้วก็มากินไอติมต่อ
แล้วฉันก็อยากดูหนังฉันก็หิวข้าวฉันก็อยากกินไอติม กับเธอ
ทำเหมือนคนขอผู้หญิงไปเดทเลยอะเจ้านาย
เธอรู้จักเดทด้วยเหรอ
โดเจนนี่รู้เรื่องมนุษย์ดีจะตายเจนนี่อยู่มาตั้งร้อยแปดสิบปีนะเจ้านาย ถ้าไม่ติดว่าเป็นเจ้านายนะเจนนี่จะคิดว่าผู้ชายคนนี้มาจีบเจนนี่แล้วนะ
เป็นเจ้านายไม่จีบได้ไหมล่ะ
โอ้ยวันนี้กินอาหารมนุษย์ซะอิ่มแป่เลยอ่ะโอ้โห
เจนนี่
ค่ะเจ้านาย
ที่ฉันคุยกับเธอเมื่อกี้ ที่ฉันบอกจะจีบเธอ ฉันพูดจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น
พูดจริงๆเหรอคะ
ตั้งแต่ชีวิตฉันมีเธอเข้ามาชีวิตฉันก็มีสีสันขึ้นมาก ฉันอยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป เจนนี่ เป็นแฟนกันนะ
ค่ะ
บ้านเรากันเถอะ